สวัสดีครับพวกเกม Super Bomberman Online นะอีกครั้งหนึ่งแวะเล่นอีกสักครั้งหนึ่งฮะ มาแล้วฮะตอนนี้ผม เปลี่ยนชุดนิดหน่อยนะฮะชุดนี้ไม่ได้ซื้อนะคือแบบมันมีมาให้ของมันเองฮะเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมีชุดโผล่มาให้เราใช้ ขำๆประมาณหนึ่ง มา พร้อม ทำอะไรไม่ได้ ชุดนี้เหมือนทำให้เดินเร็วขึ้นแค่นั้นนะ มีดีแค่นั้น ระเบิดโคตรสั้น เอาละ มันจะมาเยี่ยมผมแน่เลย เฮ้ยปุ๊บ ไปได้เว้ย โอ้ยิงปืนฉีดน้ำได้ เฮ้ย โอ้กด X ยิงปืนฉีดน้ำได้ อย่าเข้ามาใกล้ผมก็แล้วกัน โอเค พี่ก็ฟัดกันไป นั่นไง ผิดปืนฉีดน้ำของผมทำให้มึนได้ อยู่ให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ฮะตอนนี้ ประคองอารมณ์เราอยู่ ห้อง5อยู่นี่ก็ไม่เร็วนะ อยู่นี่ดีกว่า คนน้อย อยู่กัน3คนนะ โอเคพร้อม ปึ๊บ นั่นแน่ เล่นแง่ เฮ้ยมันหายตัวได้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันหายตัวได้มันหายตัวได้ว่ะ ชุดมันโคตรเจ๋งอะ ยิงแม่ง มึงตายซะ สู้ เอาเฮ้ยตายเลยโอ้ย โอ้ยผมเพิ่งรู้นะชุดมันแบบหายตัวได้ด้วยอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ สุดยอดจริง